คือ คนสองพ่อลูกเขาอะคือหงายหลังร่วงไปแล้วกูถามว่าเป็นอะไร
อืมอืม
เพื่อนบอกว่าสายไฟสายไฟพาดคอคือบาดคอผมก็เลยลงมาดูเอ้า
อืม
แล้วสายไฟมันร่วงมาจากไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก่อนหน้าที่น้องจะประสบอุบัติเหตุแป๊บเดียวพี่มีคนเห็นว่ามีรถว่ามีรถเกี่ยว
อืมคือเส้นเนี้ยมันน่าจะมีกล้อง
อ๋อ
ใช่เป็นรถเทรลเลอร์ พ่วงแมคโครมาครับ
ทุกบรรทุก
อืม
เกี่ยว
บรรทุกบรรทุกแมคโครมา
แล้วเกี่ยวเสาโยกเลยนะลองที่เห็นนะเขามาเล่าให้ผมฟังไงผมพี่ผมเพิ่งผมเนี่ย
เสาไหนพี่เสา
ผ่านผ่านไปเมื่อกี้เอง
เสาอันเนี้ยนะ
เสานี้ตรงเสานี้ค่ะเนี่ย
ใช่ พี่
โอ
แมคโครอ่ะ
ตรงกลาง
้
เกี่ยวคือเสาโยกเลยแล้วเขาไม่ลงมาดูแล้วเขาไปเลย
เออ
ใช่
เนี่ยแหละ
นี่ตรงนี้เลย
คือคือเส้นนี้เลย
เส้นเส้นที่พี่ตัดมาใช่ไหมใช่
อ่าใช่พี่เนี่ยเนี่ยแหละคือ
เนี่ยต่อจากสายเนี้ย
ต่อต่อจากเส้นนี้เลยพี่
หนูไปวนอยู่กับพี่เขาเมื่อกี้
รถที่มันสูงๆนะพี่
อ่า
ที่แบบขี่ก็ ระวังสักนิดนึงเนาะเพราะว่ารถ
อืม
ผมมั่นใจว่าน่าจะมีรถเกี่ยวสายไฟลงมาแน่นอนเพราะว่า ถ้าไม่เกี่ยวอ่ะมันมันไม่สามารถลงมาได้แน่นอน
อืมแล้วก็ไม่แจ้งใครใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามีมีมีคนเห็นอยู่ว่าก่อนหน้าเนี้ยมีรถเหมือนรถพ่วงอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เกี่ยว
อืม
ใช่แต่เขาก็ไม่ได้ลงมาดูแล้วครับเขาก็ไปเลย ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนี่ครับแป๊บเดียวเองครับ
อืม เหรอ
ใช่ครับ
คิดว่าถ้าขับเร็วเนี่ยเพื่อนเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้โหถ้ามาเร็วนะผมบอกเลยว่า น่าจะน่าจะ น่าจะหนักกว่านี้ครับ ใช่
อืม
เขาเป็นคนขับรถไม่เร็วด้วยแล้วอย่างเขามากับลูกสาว ก็ขี่กันมา ช้าๆไม่ได้เร็วอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ